โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ปิดหูก่อนแล้วกัน ถ้าโจไม่ร้อยอ่ะ ไม่ไหวว่ะ
มึงอยากได้ผ้า R33 ใช่ไหมกูบอกให้
ไม่แต่กู
ไม่งั้นเสียง R33 อ่ะมันจะหลอนไปยังมึง
กูว่าคันไหนอุ้มกูอ่ะกูก็เข้าตู้อยู่ดีว่ะ กูมันวิเล่นร้อยอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูขออย่างเดียวกูขออย่าแคร์
กูขอนีออน
กูพอใจละ
ถ้าได้นีออนคือกูหลับสบายเลย
กูว่ากูวิเล่นร้อยอยู่ดีว่ะ
เอ้ยไม่มึงพูดแย่กันนะเราจะอุ้มเขา
อะไรอ่ะซ้อมตายกันเหรอ ซ้อมโดนห่อ
เราอ่ะ
หมายถึงชนะเหรอ
ถ้าบอกข้างๆหมิ่นมีหมา
เพื่อนซ้อมโดนห่อกันแล้วอ่ะมันยังไม่ตีเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันถือมาเช
ไปไหนวะ
คือถ้ากูโม่งเหรอกูฟรีแม้แต่นิดเดียวอะ
มิเกลนั่งรถคันไหนวะ
หนูอยู่นี่
ซ้ำร้อยไหม
มิเกลปลุกใจเพื่อนดิให้กำลังใจเพื่อนก่อน
สู้ๆนะทุกคน
ไม่มีพลัง
ไม่มีงอมน้องไม่มีงอมไม่มีงอม
เออหมด
อย่างงอมอย่างงอม
ตอนเนี้ยเหมือนกูนั่งเล่นอะไอ้เหี้ยหมายกอบอก
ดังกว่านี้ เกลดังกว่านี้น้อง
ซ้ายเหรอ
เออแบบพี่ทำอะไรอ่ะพี่
มิเกลหมอบเลย
พี่บอกว่ามันจะตายแล้วพี่
ไอเจมส์อยู่ไหนวะ
ยิงมันพี่
ว่าไงครับว่า
มึงเคลียร์ดิให้ปลุกใจเพื่อนหน่อยดิ
เอ้ไม่มีรีเชนแม่งภาพแม่งโคตร
ให้ใครปลุกใจ
เนี่ยเกลเนี่ยเกลงอมให้เกลเป็นคนปลุกใจเพื่อนดิ
เธองอมเหรอ
ไปลงใหม่ได้ปะ
เปล่า
เธอต้องปลุกใจเพื่อนนะ
มั้งเดี๋ยวกูเอาให้มัน
หนูไม่ได้งอม
เดี๋ยวส่งให้แต่มัน
แล้วทำไมเสียงเธอแผ่วจัง
แต่มันส่ง แต่มันตอน
ไม่เป็นอะไรครับ
ประเด็นอะ
แผ่วหรือเปล่า
สงสัยจะเสียเวลาที่ได้เวลาแบบไปหาหนุ่มมั้งดูทรงละ
ไม่ใช่
ต้องแข็งแรงกว่านี้
เธอแผ่วหรือเปล่า
เออ
ไม่แผ่วครับ
โอเค
ดูเพื่อนดิเพื่อนเขายังไม่เห็นมีอะไรเลยเขายอมรับพร้อมกับมิเกลทุกคนเนี่ยเราอย่าโทษตัวเองว่าเราทำอะไรผิดอ่ะ
ไอ้เฮียรับก็ค้าง
ใช่หรออย่าไปซีเรียสเลยเถอะ
เนี่ยค้างอีกแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้
พังแล้วมั้งกูว่า
อะไรค้างอ่ะ
กูว่ากูหนักแล้วนะ
กูว่าทรงพังทรง
อะไรอ่ะ
กูว่าแก๊งเราไม่
เธอปลุกใจเพื่อนหน่อย
เช็คตู้ฟังหน่อยพี่
โดนกินตีน้อย
มีใครไปดูหน้าบ้านเขายังวะ
หนูอยากกินตี
เมื่อกี้มีรถออกไปแล้วเนี่ยพี่
เดินปะ
มีรถเพื่อนเราไปแล้วเปล่า
โอเคไปแลนเขียวนะแลนเขียวนะแลนเขียวแลนเขียวทุกคน
แลนเขียวแลนเขียว แลนเขียว
ค่าความเสียหาย10 ล้าน10 ล้าน
รู้สึกผิดว่ะแม่ง
ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
นีออนข้างหลังนีออนข้างหลังเห็นไหมเพื่อนนีออนข้างหลังนีออนข้างหลัง
นีออนข้างหลัง
เดี๋ยวข้างหลัง
ตรงนี้เลยรอรับตรงนี้เลยรอรับตรงนี้เลย รอรับตรงนี้เลย
ฝั่งไหนอ่ะ
ไปแป๊บ
ข้างหน้านะ
ข้างหน้านะข้างหน้านะ
มาแต่แล้ว
ไอ้สัตว์เสียงดังๆนะพวกมึงอ่ะ
อย่าหายนะ
เอาชนแล้วนะเข้ามานะ
ไอ้ชนที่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 แม่งล้อ
อย่าอยู่นิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง
โซนไว้โซนไว้เพื่อน
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
เฮ้ยฝั่งเราร้านเสื้อผ้า
บาเลอร์ชมพู DK บาเลอร์ชมพู
เขาตกหนึ่ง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 DK
ไม่วนเพื่อนเราไว้ข้างหลังเว้ยไม่ได้ข้างหลังเว้ยไม่ได้ข้างหลังนะ
จับไว้จับไว้จับไว้เรื่อยๆฮัลโหลมึงยิงตามก่อนมึงยิงลงยิงตามก่อนยิงตามก่อน
โซนเดียว
เขาเปิด MP นะ
เขาเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เอ้ยดวมได้ป่ะเอ้ยดวมได้ป่ะดวม
รวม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 บาเลอร์ชมพูบาเลอร์ชมพู
รวม
มาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไป
ไปมาเล่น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 เล่น
ไปตามมาไป
มา
ไปตามพี่มาไปตามพี่มา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เล่นเลยเล่นเลย
ไปตลกไป
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืน
ไป
เล่นตรงกลางตรงกลางก่อน
ชุบอยู่เฮียชุบหน่อย
มึงไปลบปืนเขามึงไปลบปืนเขามึงลบปืนเขามึงลบปืนเขา
เฮ้ยชุบหน่อยเอ้ยยิงครบ
เฮ้ยแม่งกลับมาแม่งกลับมาเฮ้ยมันกลับมาด้วยมันกลับมาด้วย
พี่มาเล่นกับหนูตรงนี้หน่อย
ชุบอยู่ข้างรถชุบอยู่ข้างรถ
เฮ้ยแล้วแคนแคนแคนใครดีนะเฮ้ยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยไหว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 
มันหลุดมันหลุดครบเลยครบเลยครบเลย
เฮ้ยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยไหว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 ดันมานี้ดันมานี้ยันเลยยันเลยยันเลยไหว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 ดันขึ้นมา
เฮ้ยสับมาเลย DK
สวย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 
เขาไปได้ส่งเขาไปได้มึงส่ง
มึงไหวมึงไหวเพื่อนมึงไหว
DK DK รีเพื่อนด้วย
เพื่อนมึงไหว
รีเพื่อนด้วย
มาหน่อย
เอาศพไปไว้ในร้านเสื้อผ้าเอาศพไปไว้ในร้านเสื้อผ้าเอาศพไปไว้ในเสื้อผ้า
รีเพื่อนรีเพื่อน
มึงศพไปไว้ในร้านเสื้อผ้า
เฮ้ยมึงดันขึ้นมาดิมึงดันขึ้นมาเพื่อนตาย
เขามีข้างหลังเยอะข้างหลังดันขึ้นมาดิ
เราชิวเราชิวเราชิวมึงดันขึ้นมา
ข้างหน้าเยอะดันขึ้นมาดิ
เฮ้ยดันดันเพื่อนมาหน่อยไปเอาเพื่อนมาหน่อย
ตายตาย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อน
ไปด้วยมาดิมึงได้ยินเสียงไหมมึงดันขึ้นมา
แดกแล้ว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 
พี่บอลเลอร์มันชุบเยอะบอลเลอร์บอลเลอร์
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
พี่ตัวชุบไปดิพี่
เฮ้ยเพื่อนกันมาหน่อยเพื่อนกันมาหน่อย
รีเพื่อนก่อน
มีดเป็นมีดเป็นมีด
เป็นมีดเป็นมีดเป็นตัวชุบหน่อย
รีเพื่อนก่อน DK รีเพื่อนก่อน
เตะเตะเตะ
ย้ำก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูนะมึงแหกปาก
มึงแหกปาก
เหี้ยอะไร
เยอะเยอะ
มึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้หมดแล้วใหญ่มาชุบเพื่อนพี่
ไหวเหี้ยอะไรไหว
แหกปากเหี้ยอะไร
ไหวเหี้ยอะไรสัตว์
มึงไหวเหี้ยอะไรมึงแหกปากเหี้ยอะไร
ไอสัตว์
ปัญญาอ่อน
เชี่ยยังไงสัตว์เชี่ยยังเหรอ
จัดเลยจัดเลย
เสียงดังหน่อยสัตว์เสียงดังหน่อยสัตว์
เอ้า ศพหายอ่ะ
เสียงดังเลยกูถามจริงมึงเสียงดัง
ดึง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 
ปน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 เดี๋ยวคุมให้
ตายตายตายปล่อยเลยปล่อยเลยตัวนี้ปล่อยเลย
ไปไปไป
ศพหายว่ะเกลอุ้มอยู่ดีๆศพหายจากมือเฉยเลย
วิลลี่พี่ถึงได้ไวนะเอาปะ ไอ้หลงฝากคุมไฟแล้วห่อ
อ๋อเพื่อนตื่นเหรอ เฮ้ยเกลพกตังค์7,000เลยเหรอ เนี่ยกูพกทำอะไร7,000เนี่ย
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีศพเหรอไอ้บ๊อบไปบ๊อบไป ไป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 ขึ้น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 กูต้องไปไม่ตรงกลางแล้วบ๊อบ
เราจะนี้เลยใช่ไหม
กูจะจับ อยู่ตรงไหนบิลลี่กูกำลังไป
ขับกดจีได้ปะหรือมาร์กกดจีได้ปะ พี่บินขึ้นไปแล้วนี่ขึ้นไปแล้วพี่บินขึ้นไปแล้วนะจ๊ะนีออน
EMP คือไอ้นี่ คือ ขึ้นบนรถ ตอนแรกเกลเห็นสีแดงกินแล้ว
ศพเหลือปะตรงกลางศพเหลือปะ กูว่างนะ
เขารีเพื่อนกันเขารีเพื่อนกันเยอะมากตรงรถอะเก็บไม่ได้
หลงพร้อมยัง
ไอ้บ๊อบบ๊อบรอห่อบ๊อบรอห่อ
หลังกำลังวิ่งมา
แล้ว
เข้าไปโจอยู่พี่โน
เลยห่อเลยห่อเลย
ห่อเลย
ไม่ห่อไม่ห่อกดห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 อกมาไกลไกลไปจับแยกกับพี่เร็วๆมาน้องขึ้นมาไหนไปรี่อยู่ไหน
เอ้า มาแล้วศพหายว่ะเอ้าอยู่ในมือคุณเหรอ
ไปเลย ไปสกัดตำรวจให้ไปเร็วไป
ใช่ปิดตัวชุบไม่ได้